นายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์แสดงความเห็นกรณีการปรับคณะรัฐมนตรีโดยใช้หัวข้อว่าปรับปานปรีตั้งพิชิตได้ไม่คุ้มเสียซึ่งมีเนื้อหาระบุว่าทุกครั้งที่มีการปรับครม.จะมีแรงกระเพื่อมและคลื่นใต้น้ำทุกครั้งไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนก็ตามและบางครั้งเหมือนกับการนับถอยหลังอายุของรัฐบาลเสียด้วยซ้ำไป รัฐบาลที่เข้มแข็งจะปรับครม.น้อยครั้งมากในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรัฐบาลมีการปรับครม.น้อยที่สุดและเสถียรภาพของรัฐบาลก็ราบรื่นไม่มีแรงกระเพื่อมหรือคลื่นใต้น้ำแต่อย่างใดเมื่อเทียบกับรัฐบาลของคุณเศรษฐาที่มีอายุเพียงแปดเดือนก็มีการปรับครม.แล้วซึ่งเป็นแนวทางสไตล์ของนายใหญ่เพราะสมัยคุณทักษิณเป็นรัฐบาลจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีทุกหกเดือนเก้าอี้รัฐมนตรีกลายเป็นเก้าอี้ดนตรีของบรรดาพวกสสใช้ปูนบำเหน็จเป็นการตั้งแบบต่างตอบแทน การปรับครม.ของรัฐบาลเศรษฐาในครั้งนี้ถ้าคิดผลทางการเมืองถือว่าได้ไม่คุ้มเสียที่เห็นชัดๆอยู่สองคนคือ หนึ่ง นายปานปรีย์มหิทธานุกร ที่ถูกปรับออกจากรองนายกรัฐมนตรีคงเหลือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพียงตำแหน่งเดียว ซึ่งในความเป็นจริงไม่จำเป็นต้องปรับออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีก็ได้เพราะการควบรองนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไม่ได้ทำให้จำนวนรัฐมนตรีเพิ่มขึ้น ซึ่งตามรัฐธรรมนูญกำหนดให้คณะรัฐมนตรีมีจำนวนสามสิบหกคน จะให้ใครควบกี่ตำแหน่งก็ไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นการที่ให้คุณปานปรีเป็นรองนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เสียหายแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปลดตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและไปเพิ่มตำแหน่งให้กับนายพิชัยชุนวชิระและนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งถ้าจะเพิ่มตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีให้สองคนดังกล่าวก็ได้แต่ก็ไม่จำเป็นต้องลดตำแหน่งของคุณปานปรีให้เสียความรู้สึกกัน สอง นายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นมือกฎหมายของรัฐบาลซึ่งตอนนี้มีข้อสงสัยว่า ระหว่างมือกฎหมายรัฐบาลกับมือถือถุงขนมอันไหนเก่งกว่ากัน การตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสุ่มเสี่ยงขัดต่อประมวลจริยธรรมซึ่งในขณะนี้มีผู้ยื่นให้ตรวจสอบแล้วกำลังจะเป็นปัญหาทางข้อกฎหมายของรัฐบาลชุดนี้ การตั้งคุณพิชิตเป็นการตั้งรัฐมนตรีต่างตอบแทนอย่างเห็นได้ชัด อาจจะเป็นผลดีต่อคุณทักษิณแต่ไม่เป็นผลดีต่อคุณเศรษฐาอย่างแน่นอน ถ้าหากรัฐบาลชุดนี้ต้องการมือกฎหมายจริงๆก็มีนักกฎหมายหลายคนในพรรคเพื่อไทย ที่พร้อมจะทำงานได้ แต่การยอมเสี่ยงเรื่องคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแสดงให้เห็นถึงผู้มีอำนาจตัวจริงในการปรับครม.คือคุณทักษิณเพราะถ้าลำพังคุณเศรษฐาเชื่อว่าคงจะไม่ตั้งคุณพิชิตชื่นบานให้เป็นประเด็นถูกวิพากษ์วิจารณ์ของสังคม